สวัสดีครับ ก็อยู่กับฟันวิชิรพัฒน์เหมือนเดิมนะครับ คราวนี้ผมจะพามากินไอติมหลังจากผมฟัดบุฟเฟ่ จากบาร์บีคอนไปเรียบร้อย งั้นไปดูกันเลย
ขอชิมโอริโอได้ไหมคะ พูดดังๆเลยลูก ยังไง อร่อย
อ๋อ อ๋อ นี่ครับ แล้วอันนี้เป็นยังไงพี่ก็เหมือนกันใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวรอรับไอศครีมอย่างเดียวนะครับ
อ้าวมียื่นหน้ามาให้แล้วนะ จะทำอะไร
แล้วก็
ไม่จะหวัง ไม่เอาน้องดีๆเดี๋ยวแบบเมื่อกี้
นี่ไงครับพูดจ้วยผมมาถ่ายคลิปไอ้ตุ๊กตีเลย
อ่าไหน รอรับไอติมนะครับ
รอรับไอติมอยู่นะครับก็
ใหญ่แค่ไหนอะ
ผมก็ไม่รู้นะครับแต่รู้แค่ว่าเป็นโอริโอนะครับ แล้วก็เดี๋ยวใส่นูเทลล่าแล้วก็
ตื่นเต้นเลย
sprinkle ด้วย
สี่มกราคมตาโอ้โห หนึ่ง อืมดู
อลังการสุดๆเลยครับใส่นูเทลล่าด้วยนะครับ อืม
ยังไง
เจ๋งกว่า
อืม
เจ๋งกว่าทาบนขนมปังอีกนะครับเนี่ย
จะกินหมดไหม
นี่ไงล่ะครับ